เรื่องของคดีที่ถูกบังคับให้สูญหายเกิดขึ้นกับบิลลี่ พอละจี รักจงเจริญนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ชาวกะเหรี่ยงบางกลอยค่ะจากวันที่เขาหายตัวไปจนถึงวันนี้ครบ 10 ปีแล้วนะคะในส่วนของคดีความตอนนี้นอกจากการฟ้องคดีอาญาก็ยังมีคดีแพ่งเพื่อเรียกร้องความเสียหายจากหน่วยงานที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะก็ถูกศาลจำหน่ายคดีออกไปก่อนเพื่อรอผลในทางคดีอาญาขณะนี้อยู่ในชั้นอุทธรณ์ถึงที่สิ้นสุดแล้วนะคะทำให้ครอบครัวรู้สึกได้ถึงความไม่ยุติธรรมเพราะว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาจากคดีการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากการบังคับให้สูญหายเลยค่ะลองฟังเสียงบางส่วนจากมึนอภรรยาของบิลลี่ที่เปิดใจเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวกับความเห็นของทางทีมทนายค่ะ
ช่วยใครเครียดประหารที่ใครประหารที่อยู่ คือมีสองข้อที่อ่านแล้วแบบ รู้สึกไม่ยุติธรรมกับเราอะเขาให้เหตุผลว่า ลูกสาวคนโตอะตอนนั้นบัตรเรา หมายเลขอีกเลขหนึ่งแล้วก็ปัจจุบันบัตรหมายเลขอีกเลขหนึ่งเขาบอกว่าเราไม่ใช่แม่เราไม่ใช่แม่ลูกกันเราไม่สามารถไปเรียกร้องสิทธิ์แทนลูกได้ข้อที่สองคือเมื่อนอนไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพี่บิลลี่คือไม่ได้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่สามารถเรียก ค่าเสียหายได้เราก็รู้สึก ไม่ยุติธรรมกับเราอะเอะอะอะไรก็ยึดแต่กฎหมายอะไรประมาณนั้นถ้าพูดถึงการเยียวยาเนี่ยมัน ความรู้สึกของคนบ้านๆเป็นเราเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียวเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นสิ่งของเป็นทุนการศึกษาเด็กเป็น สิทธิ์ในที่ดินทำกินตอนนี้มีพี่น้องที่โดนคดีด้วยถ้าจะมา จุกอยู่ต้านทงอยู่ที่เงินเนี่ยเงินเนี่ยมาเป็นแค่ สิ่งที่เราได้รับมาแล้วมันก็แป๊บเดียวมันก็หายมันไม่ได้อยู่กับเรามันไม่ได้เยียวยาจิตใจเราเป็นนานนะคะมันแค่แป๊บแป๊บไปพัดๆมันก็หายไปหมดอะค่ะ
และอีกมุมมองหนึ่งนะคะของทนายความมูลนิธิผสานวัฒนธรรมค่ะก็มองว่าการดำเนินคดีแพ่งสามารถดำเนินความไปได้พร้อมกับคดีอาญาได้นะคะรวมทั้งมีข้อเสนอต่อฝ่ายบริหารให้พิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ถูกบังคับให้สูญหายด้วยค่ะ
ยืนยันว่า พฤติกรรมการตายด้วยหน้าผากไม่มีพยานหลักฐานที่บ บอกว่าบิลลี่เขาจะทำ กฎหมายแล้วก็ทนายความว่าจะของดพิจารณาการรับฟังพยานหลักฐานในคดีแพ่งอะค่ะเขาจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนัก นะคะและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับโจทก์นะคะคดีนี้โจทก์ที่เสียหายก็คือแม่ของบิลลี่นะคะภรรยาก็คือมื้อนอและลูกทั้ง5นะคะซึ่งเราก็ได้บรรยายฟ้องไปว่าความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นจากการกระทำของ หน่วยงานที่ทำให้มีการจับกุมควบคุมตัวนะคะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตและปัจจุบันก็ ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลอาญานะคะในส่วนของคดีอาญาเนี่ย การรับฟังพยานหลักฐานจะต้องปราศจากข้อสงสัยนะคะทำให้เราเห็นว่าคดีแพ่งเนี่ยหรือมีการพิจารณาคดีที่อาจจะรับฟังพยานหลักฐานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายในทางละเมิด ในทางแพ่งเนี่ยมี ลักษณะที่จะเอื้อให้เกิดการเยียวยาได้ง่ายกว่า โดยทั้งเนื้อหาแล้วก็ข้อเท็จจริงอะนะคะ กว่าที่เราจะได้รับผล คำพิพากษาคดีอาญาเนี่ยมันอาจจะมีระยะเวลาเนิ่นนานไปเกินสมควร มื้อนอเป็น หนึ่งในโจทก์ทั้ง7ที่เป็นเหมือนตัวแทนที่จะบอกกับระบบตุลาการไทยแล้วกันนะคะว่าถ้ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องเยียวยาเราเลือกที่จะใช้กลไกตุลาการเพราะมันมีช่องทางที่เราจะต้องฟ้องคดีแพ่งก่อนหมดอายุความ10 ปี แต่ช่องทางนี้ถ้ามันจะถูกปิดลงในคำภาษากฎหมายก็คือว่าจำหน่ายคดีไว้ก่อนเนี่ยเพื่อรอผลพิพากษาคดีอาญาเนี่ยเราคิดว่า อาจจะทำให้ครอบครัวไม่ได้รับการเยียวยาแล้ว ความสูญเสียเสียหายมันเกิดขึ้นกับระบบกฎหมายของเราด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ดูเหมือนว่ารัฐจะปฏิเสธแล้วก็ไม่จริงใจกับเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรง
คราวนี้จะชวนคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดเรื่องของการฟ้องร้องคดีแพ่งนะคะและเหตุผลของศาลที่ตัดสินใจจำหน่ายคดีที่ครอบครัวบิลลี่ฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกไปก่อนค่ะรวมทั้งข้อต่อสู้ของฝั่งจำเลยในการที่จะไม่ต้องเยียวยาทางแพ่งให้กับภรรยาด้วยนะคะ ทีมทนายความมูลนิธิผสานวัฒนธรรมค่ะรวมทั้ง คุณมื้อนอภรรยาของคุณวิลลี่พอละจีพาพยานเดินทางมาที่กรุงเทพตามหมายศาลแพ่งที่กำหนดสืบพยานในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกยกเลิกนะคะ โดยนายรัศดามนุรัศดา ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้เปิดเผยถึงที่มาของการยกเลิกสืบพยานฝ่ายโจทก์ เนื่องจากอัยการฝ่ายจำเลยก็คือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยื่นคำร้องให้ศาลจำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอให้ผลทางคดีถึงที่สุดค่ะแม้ว่าฝ่ายโจทก์จะนำพยานที่ได้รับหมายเรียกจากศาลและเป็นพยานสำคัญที่เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผู้ถูกบังคับให้สูญหายแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกยกเลิกไปนะคะ นายรัศดาก็ให้ความเห็นว่าคดีแพ่งสามารถเดินหน้าสืบพยานไปก่อนได้ พอผลทางคดีอาญาถึงที่สุดก็นำคดีแพ่งขึ้นมาตัดสินจะทำให้คดีไม่ล่าช้าค่ะโดยกังวลว่าถ้าหากคดีแพ่งเริ่มหลังจากคดีอาญาสิ้นสุดอาจจะทำให้พยานโจทก์บางคนไม่สามารถเบิกความได้และมองว่าจะสร้างความลำบากในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของชาวบ้านแต่ก็ต้องเคารพความเห็นของศาลและได้ทำคำร้องคัดค้านต่อไปในขณะที่พินนภาพฤกษาพันธ์หรือว่ามึนอภรรยาของบิลลี่ก็บอกว่าที่เดินทางมาในวันนี้รู้สึกไม่ยุติธรรมกับตัวผู้เสียหายและตั้งคำถามว่าเหตุใดศาลจึงไม่แจ้งว่าจะไม่สืบพยานตั้งแต่แรกแต่กลับมาแจ้งก่อนกำหนดวันนัดเพียงแค่10 วันเท่านั้นค่ะ มึนอยังบอกอีกด้วยนะคะว่าในขณะที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเช้าวันนั้นเนี่ยเธอได้ยินคนบอกว่าบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่บิลลี่ยังไม่เสียชีวิตค่ะซึ่งมึนอก็บอกว่าถ้ายืนยันว่าบิลลี่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ส่งเขากลับมาหาครอบครัวไม่ต้องพูดลอยๆแบบนี้ทั้งที่วัตถุพยานที่สามารถจับต้องได้มองเห็นได้ก็มีและน่าเชื่อถือด้วยส่วนคดีอาญาที่ศาลแพ่งระบุว่ารอให้คดีสิ้นสุดเป็นคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่อัยการโจทยื่นฟ้องชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรและพวกรวม4คนฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและข้อหาร่วมกัน ฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนรวมถึงข้อหาอื่นๆกรณีการหายตัวไปของบิลลี่พอลจี และเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2566 ศาลอ่านคำพิพากษานะคะว่าจำเลยที่ 1 นายชัยวัฒน์มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการจับกุม ไม่ได้นำตัวบิลลี่ส่งพนักงานสอบสวนจะมีโทษจำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาส่วนข้อหาอื่นๆฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันโดยมีอาวุธ ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำใดๆไม่กระทำการใดหรือ จำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจ รวม ถึงการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำการประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในทางร่างกายนั้นเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวถูกกักขังหรือต้องปราศจากเสรีภาพในทางร่างกายถึงแก่ความตาย รวมกันโดยทุจริตหรืออำพรางคดีการกระทำใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลในทางคดีเปลี่ยนแปลงไปศาลจะยกฟ้องและจำเลยที่ 2 3 และ 4 ศาลพิพากษายกฟ้องค่ะ